สวัสดีครับ วันนี้พามาชมที่ดินสวนยางนะครับ ราคาถูกนะครับ พิกัดอยู่ตำบลชากกระโดนอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ ก็จะหลุดจากถนนคอนกรีตมาแค่ประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับ นี่ครับถนนชักถนนคอนกรีตนี่ฮะ เส้นแถว วัดบุญนาคนะฮะ วิ่งตรงมานี่นะฮะ นี่ครับแปลงนี้นะฮะ เป็นสวนยาง เนื้อที่ห้าไร่สามงานเก้าสิบตารางวานะครับ ขายอยู่ที่ไร่ละ ห้าแสนห้าหมื่นบาทนะครับ ยางก็กรีดได้แล้วนะครับ ต้นใหญ่นะครับ ราคาถูกนะครับ โซนโซนแถวชากระโดนราคานี้หายากแล้วนะครับ อยู่โซนใกล้ทะเลนะครับ นี่ครับสวนยาง ที่กรีดได้แล้ว ถ้าต้องการที่จะทำสวนทุเรียนก็ สามารถขายต้นยางได้อีกนะครับ ต้น ที่สวยนะครับ เสมอกัน ทางด้านหน้านี้ก็เป็นทางสาธารณะนะครับกำลังจะทำถนนคอนกรีต ก็จะ มีงบมาแล้วนะครับกว้างประมาณห้าเมตร เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนะครับ นสสี่จอครับ นี่ครับ แถวชากระโดนนะครับ ห่างจากวัดบุญนาคก็ประมาณสองกิโลเมตรนะครับ หลุดจากคอนกรีตมาแค่ประมาณร้อยเมตรก็ถึงที่ดินแล้วนะฮะ ในที่ต้องการหาที่โซนทะเลใกล้ทะเล หรือมี ญาติพี่น้องอยู่แถวชากระโดน อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ ก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ อยากได้ที่ราคาไม่แพง แปลงนี้เลยนะครับ ห้าไร่สามงานเก้าสิบตารางวานะครับ นี่นะครับ มาก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ มาดูก่อนนะครับสนใจมาดูมาชมก่อนได้ นะครับขอบเขตชัดเจนนะครับ ครับยาวไปถึงด้านหลังนู่นนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ตรงหน้าที่นะครับพาไปดูถนนคอนกรีตนะครับทางออก ทางออกทางเข้านะครับ เดี๋ยววันนี้นะกันนะครับ นี่ครับถนนคอนกรีต มีบ้านคนนะครับไม่เปลี่ยนครับแถวนี้ โอเคครับถ้าสนใจก็ติดต่อมาเลยเลยนะครับ